สวัสดีครับ สบายดีเด้อ Hello everyone มาพบกับเราอีกแล้ว ช่องจอนนี่บายเกิน
สบายดี สวัสดีค่ะ
น่าจะเป็นช่องจอนนี่ปีใหม่
จอนนี่บายเกิน
วันนี้ เช้ามาก็จะไปหาซื้อของกิน มาทำให้ช่างมาทำให้น้าที่เขาทำรั้วกินกันเนาะแล้วก็ปีใหม่จะเริ่มทำแปลงผักแล้วทุกคน แต่ก็เริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยว
จะทำได้ไหมเนาะมันเริ่มร้อนเลย
<laughs> เดี๋ยวผมให้ดูรั้วนิดนึงครับ ช่างน้าเขากำลังทาสีอยู่ นี่ ตอนนี้เขากำลัง รองพื้นอยู่ครับ รองพื้นแล้วก็ทาสี เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเนาะทุกคน ปะ
ไป
หาซื้อกับข้าวกัน หลังจากที่เราไปซื้อกับข้าวมาผู้สาวปีใหม่ก็เริ่มแล้ว
มาสิอันนี้
อะไร เมนูนี้อะไร
มื้อนี้เฮาเฮ็ดเมนูก้อยชีสเนาะพี่น้องแล้วก็ตำบักหุ่งแล้วก็ทอดไข่พี่จอนนี่ซื้อปลาเผาแล้วก็ไก่ย่างมาเนาะพี่น้อง
ตอนแรกจะไปหากุ้งแม่น้ำแต่ไม่มี
ว่าให้ว่าสิไปซื้อกุ้งมาเผาแต่ว่าบ่มีเฮ็ดกินให้ลุงทัดกับน้าแป๊ะนี่เนาะพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน
อู้แต่เริ่มร้อนละ อร่อยยัง
ต้องเอามาก้อยอีกทีนึงค่ะ
เป็นไงรีวิวเตาแก๊สหน่อย
เฮ้ยใช้ดีพี่น้องใช้ดีแฮะใช้ดีมาก
ใช่พี่ว่าตะหลิวอันนี้ไม่ดีอะเสร็จเรียบร้อยกับข้าวมาเด้อทุกคน
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวตำบักหุ่งมีไก่ย่างแล้วก็ปลาดุกแล้วก็มีทอดไข่แล้วก็มี
มีอะไรมั่ง อันนี้
ลาบซี้นเนาะพี่น้อง
ลาบสิ้น <laughs> มา ลุย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน เสียดายเนาะ ลุงทัดเราบ่ได้มาพี่น้องเราอยากกินตำบักหุ่ง
มาเดี๋ยวเขามา
ยังสร้าง
ตัดภาพมาให้ดูรั้วบ้านอีกทีหนึ่งครับ สีเสาจะเป็นสี โทนเดียวกับสีบ้านครับสีรั้วกับสีบ้านโทนเดียวกัน ช่างทาสีอยู่ เฮ็ดอะหยัง
ทำหนังผักค่ะ
ตรงนี้จะปลูกอะไร
ยังไม่รู้เหมือนกันอะ แต่ว่าสิเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเฮ็ดน้ำใบเฮาคิดออกคิดอิหยังออกก็เอามา
ร้อนนะทำตอนบ่ายไหม
ตอนนี้แหละ
อากาศครึ้มๆแต่ก็ร้อนอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัว ช่วยปีใหม่กันครับ ปีใหม่เผลอหลับไป2 ชั่วโมงได้ทุกคน ตื่นมาก็ลุยเลย อ๋อมีแปลงผักแล้ว ปลูกอะไรเนี่ยวันเนี้ย
ปลูกหอมค่ะ ปลูกข้าวหอมบัวเนาะพี่น้อง
ต้นอ้อยพี่ปีใหม่ทำหักหมดเลยเหลือต้นเดียว
ปลูกใหม่เนาะ
ตอนนี้ห้ามทำหักนะ
เมื่อไหร่พี่จะพาไปอันนั้นอะ
พรุ่งนี้
เอาขี้ไก่พี่สีทนอะ
พี่สีทนเลิกงานก่อน แต่โทรไปหาเขาเลยดีกว่า
บ่หูว่ามันสิงามหรือบ่พี่น้องมันดินมันบ่เป็นตานะ จักสิไปหาดินดีๆ แถวนี้มีดินให้เราไปขุดเอาได้ปะ
โดนตำรวจจับอีกเขาแจ้ง <laughs> ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งรั้วเสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว กว่าจะเสร็จ ผสมปูนไปเยอะอยู่นะ <laughs> เล่นเอาซะผมผิวดำเลย มาอยู่ไทยมีแต่คนบอก เฮ้ยจอนนี่ทำไมดำจัง ก็จะประมาณนี้ครับรั้ว พอได้อยู่เนาะ ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งครับ นั่งพัก เปลี่ยนชุด <laughs> ทำรั้วเสร็จตัวดำปิดเลยครับทุกคน เดี๋ยวก็เริ่ม ปรับดินเนาะ ปรับดินหน้าบ้านแล้วก็เก็บขยะ เก็บของเล็กๆน้อยๆครับ วันละเล็กวันละน้อยไป ส่วนใครที่อยากหาช่างทำรั้วหรือว่าต่อเติมบ้านครับ น้าผมเขาก็เป็นช่าง ใคร อยากหาช่าง อยู่แถวแถว ระยองบ้านฉางหรือโซนใกล้ๆนี้ ยินดีติดต่อผมมาได้เลยครับ บางคนอาจจะคิดว่า อ้าวทำไมไม่ให้น้า ทำบ้านให้ตั้งแต่แรก ตอนนั้นน้าผมเขาติดงานอยู่นะครับ แล้วผมอยากได้บ้านเร็ว อยากให้มันเสร็จเร็ว อยากอยู่เร็วครับ เพราะว่าไม่อยากพักอยู่ในห้อง สี่เหลี่ยมเล็กๆ นานเกินเนาะ ก็เลยให้ช่างที่อื่นทำให้ครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ จะประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากเนาะ อู้ดำเลย ทำงาน ถ่ายเล็กๆน้อยๆไว้ให้ดูกันครับ เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวออกไป บาร์แหลมกับโบจะพาไปหาอะไรกินเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจกันครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ยิ้มครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย